เข่าปวดเข่า
เป็นมานานยัง
เป็นหลายโดนแล้วจ้ะ
หลายโดนเนาะ โดนเอิบ เอิบนะยายเนาะ ยายนอนตะแคงเลย มานี่มานี่มานี่นอนหันหน้าไปนู้น ไอ้เข่าข้างนี้ใช่ป่ะหันหน้าไปนู้นได้ นิดเดียวยายเองเจ็บเนื้อ เอายายข้างเข่าน้อย ยายข้างเข่าน้อย โอเคลุกขึ้นเลย
อ้าวเดินเลยลูกเดินดูดิหายไหม
อ้าว นั่งยองๆดูดิ ลุกขึ้น
ชัวร์เปล่า
เฮ้ย
หายเปล่า
หายไหม หาย บอกนู่นบอกอ้อมนู่นหาย
ชัวร์เปล่าชัวร์เปล่ายกนิ้วยกนิ้ว สุดยอดนะเฮ้ยนิ้วไหนอะเฮ้ยนิ้วไหนเฮ้ยนิ้วไหนอะ โอเคนะ
หายไหม เป็นมากี่ปี
ไม่ถึงปีค่ะ
แต่นี่หายแล้วเนาะ
ปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกเสื่อมกระดูกข้อกระดูกเคลื่อนไหลติดที่ร่องมือชาเท้าชามะเร็งไอซีภูมิแพ้ไมเกรนทาลัสซีเมียต่างครับ ปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกเสื่อมกระดูกข้อกระดูกเคลื่อนไหลติดที่ร่องมือชาเท้าชามะเร็งไอซีภูมิแพ้ไมเกรนทาลัสซีเมียต่างครับมูลนิธิโพธิรังสีเราช่วยได้ นะช่วยเฉพาะคนดีคนมีบุญคนมีศีลมีธรรมนะคนไม่มีบุญไม่มีศีลมีธรรมนะไปไหนไปไปห่างเลย ช่วยเฉพาะคนดีคนมีบุญคนมีศีลมีธรรมนะคนไม่มีบุญไม่มีศีลมีธรรมนะไปไหนไปไปห่างเลย แต่มีสโลแกนว่า คนมีบุญแต่มีเงินน้อยมาตอกเส้นมาผ่อนคลายแบบนี้หายได้ 100% คนมีเงินมากแต่มีบุญน้อยนะก็ไปเสีย200,000 300,000หรือ14 ล้าน15 ล้านก็เชิญครับเชิญครับ